สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 4 ถึง 10 เมษายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรอบคอบนะคะ การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท หรือว่ามีความระมัดระวังตัวในทุกๆเรื่องนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานก็เช่นกันนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการประคับประคองหน้าที่การงานที่ทำอยู่บางรายอาจจะเผชิญเรื่องของอุปสรรคหรือว่าสถานการณ์ที่ต้องแก้ไขนะคะทำให้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเป็นอย่างหนักนะคะ บางรายเกี่ยวกับตกงานถูกเลิกจ้างหรือว่ามองหาธุรกิจอาชีพอื่นทำใหม่ๆ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อาจจะพบกับอุปสรรคนะคะที่เข้ามาพิสูจน์หรือว่าเพิ่มเติมเข้ามา ชาวกรกฎต้องใช้สตินะคะ แล้วก็ใช้ความอดทนจะผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงเวลานี้หรือสัปดาห์นี้ไปได้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ครุ่นคิดหรือกังวลเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์ เรื่องของเงินในช่วงนี้ บางรายอาจจะมีการหมุนเงินไม่ทันนะคะ อาจจะต้องมองหาผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน หรือเกี่ยวกับอยู่ดีๆก็มีเหตุด่วนนะคะ ให้ต้องใช้เงินใช้จ่ายเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นให้เตรียม เงินสำรองไว้ให้ดีนะคะ ช่วงนี้ไม่ควรให้ใครกู้หรือหยิบยืม อาจจะต้องไม่ได้คืนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความคิดความเครียดนะคะ อาจจะต้องทำให้คุณนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เกี่ยวกับ การพึ่งพาตัวเองนะคะ บางคนเกี่ยวกับการทำประกันหรือว่าดูแลชีวิตตรวจเช็คสุขภาพประจำปีเพิ่มเติม คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะไม่พบคู่ที่ถูกใจมากนักในช่วงนี้นะคะ ก็ให้เว้นไปก่อนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ บางคู่อาจจะมีเรื่องให้ห่างเหิน หรือมีเรื่องไม่เข้าใจ เรื่องของการสื่อสารนะคะ ที่ต้อง พูดคุยกันให้เคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ ก็จะทำให้ความรักของคุณราบรื่นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิงคุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ